อันนี้เป็นการตั้งค่าก่อนที่จะเล่นเกมนะครับ มาที่ System นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกลงไป มันก็จะเด้งขึ้นมา เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดเลย About เนี่ยครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วมาที่ Advanced System Setting นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ให้มาที่นี่ครับ ก็กดลงไปเลยหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้ครับ เนี่ยครับ จะเป็นการปิด พวก animation ต่างๆนะครับ พวก เงา พวกอะไรที่แบบว่า ของ Windows นะครับ ตัวอักษรหรือรูปภาพนะครับ เป็น service นะครับ ตัวนี้กินสเปคแรงมาก เราปิดลงไปปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างจะทำงานได้เร็วขึ้น แต่ตัวอักษรอะไรต่างๆ ก็จะ ไม่สวยครับ แต่เราจะเล่นเกมก็คือต้องเข้ามาตรงนี้แหละครับ แล้วก็กด apply ลงไป กด apply apply เสร็จ กดโอเค แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มา restart หนึ่งครั้ง restart นะครับ ขึ้นมา แล้วก็พอ restart ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่เกมเลย แล้วก็เล่นเกม รับรองลื่นครับ วิธีนี้ เสร็จปุ๊บพอเราเล่นเกมเสร็จอะไรเสร็จเราไม่ได้ นี่แล้วไม่ได้เล่นเกมแล้ว ก็ กลับมาตั้งค่าตามเดิมที่เรา ไปตั้งค่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ครับ กลับไปที่เดิมแล้วก็กลับไปติ๊กเลือกทั้งหมดเหมือนเดิม ทำสลับกันไปอย่างเงี้ยครับ จะเล่นเกมก็ทำทีหนึ่ง ทำไปสักพักหนึ่งมันจะชินเองครับ แล้วก็มันก็จะเร็วไม่น่ารำคาญเลย เล่นเกมได้สบายเลย โอเคครับ แค่นี้นะครับ